จอดแวะกันหน่อยครับ เพราะว่าเราเจอมุมนี้ครับคุณ โอ้โห เป็นไงครับ โคตรงามเลยนะ เป็นมอเตอร์ไซค์ของเราที่จอดกับ ทุ่งดอกไม้ครับ แล้วก็เห็น ดอยเชียงดาวอยู่ข้างหลังนู้นเลย แล้วตรงนู้นก็จะแน่นดีมากเลย มีความเป็นแบบเป็นป่า ป่าที่สมบูรณ์นะครับ ไปทางไหนแล้วเนี่ย <laughs> ขวาแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าทางไหน เดี๋ยวเขาดูแผนที่ ถูกต้องแล้วครับ เส้นทางที่เราเลี้ยวขวามา เป็นทางที่จะพาเรามุ่งหน้าสู่น้ำตกแห่งนี้นะครับ ซึ่งแห่งนี้นี่ผมก็ยังจำชื่อไม่ได้เลยว่าแห่งไหน <laughs> ไม่เคยจำเลยชื่อ แต่ไม่เป็นไรครับ ไปถึงเนี่ยก็รู้กัน ระหว่างนี้เราก็ ลัดเลาะ โค้งแบบตัว S ไปเรื่อยๆครับ เหมือนงูคดเคี้ยวเลยนะ ซึ่งดีมากครับ ผมชอบขับเส้นทางแบบนี้ ทางเล็กๆที่มันแบบไม่มีใครเลย แล้วมันก็จะมีต้นไม้เขียวขจีแบบนี้ สดชื่นมากๆ